คุณหมอสร้อยอัลตราซาวด์ดูอะไรในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์แบบสแกนเห็นคะ
หมอจบแพทย์เฉพาะทางด้านรังสีวินิจฉัยโดยปกติแล้วหมอที่ทำงานด้านนี้เราก็จะทำหน้าที่อัลตราซาวด์ทุกอย่างในร่างกายรวมไปถึงเส้นเลือดในร่างกาย ในวงการความงามอะค่ะการฉีดฟิลเลอร์มันมีความเสี่ยงอย่างที่เรารู้กัน ถ้าเข้าเส้นเลือดมีความเสี่ยงที่เส้นเลือดอุดตัน บางโครงสร้างใบหน้าจะทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นเป็นก้อนเป็นลำฉะนั้นการที่เราวินิจฉัยโครงสร้างใบหน้าเฉพาะบุคคล เราจะเห็นว่าใบหน้านั้นมีเส้นเลือดที่ผิดปกติอยู่ตรงไหน และหมอสามารถมองเห็นเข็มเพื่อหลีกเลี่ยงตำแหน่งที่เราต้องการรักษาเพื่อวางฟิลเลอร์ไปยังจุดที่หมอต้องการรักษาให้ตรงจุดมากที่สุด โดยปกติแล้วโปรแกรม SFIL ก็คือโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์แบบสแกนเห็นที่เรานะคะ อันที่ 2 ตอนที่หมอใส่เข็มเข้าไปอะค่ะ เราก็จะอัลตราซาวด์ดูไปด้วยว่าเข็มปลายเข็มของหมอที่หมอจะวางฟิลเลอร์เข้าไปอยู่ถูกตำแหน่งที่หมอตั้งใจรักษาหรือไม่ เมื่อหมอฉีดฟิลเลอร์เข้าไปหมอก็จะสแกนเห็นว่าฟิลเลอร์ของหมออยู่ตำแหน่งที่เราต้องการรักษาชัวร์แน่ๆ ดังนั้นคนไข้จะสบายใจได้ เพราะคนไข้จะเห็นไปพร้อมกับหมอว่าฟิลเลอร์วางอยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้เคลื่อนย้าย ไม่ได้เข้าเส้นเลือด อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงที่เราวางแผนการรักษาไว้ค่ะ
แพทย์หญิงอทิตา อินทร์วงศ์หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางรังสีวินิจฉัย หัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้า ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์และยกกระชับปรับรูปหน้า